ครับเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมดร.วรเทพ ตรีวิจิตร อาจารย์ประจำหลักสูตรนะครับสาขาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธนบุรี วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับเรื่องผลกระทบของสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน นะครับ การประชุมวิชาเป็นงานการประชุมวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาติเบญจมิตรวิชาการครั้งที่ 14 นะครับวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับความเครียดเป็นปัญหาที่สำคัญปัญหาหนึ่งในสังคมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งร่างกายและสภาพจิตใจ เป็นสภาวะที่ทุกคนต้องเจอกับปัญหาต่างๆที่เกิดจากปัจจัย แวดล้อมหลายสาเหตุนะครับรวมไปถึงการทำงานในสังคมที่บีบคั้นจนรู้สึกกดดัน ทำให้มนุษย์ทุกคนนะครับต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้หลายคนนะครับเกิดความเครียดทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว เมื่อเกิดความเครียดมากก็จะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายและสภาพจิตใจของเรามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับก็ ทำให้ต้องมีการ ปรับปรุงนะครับและพัฒนาบุคลากรสร้างความสุข และความรื่นรมในการทำงานเพื่อให้บุคลากรที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร สามารถปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพและเพื่อลดปัญหาต่างๆที่รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้น การศึกษาก่อนหน้านี้ได้สนับสนุนผลกระทบที่เป็นอันตรายจากความไม่มั่นคงในงาน แต่การให้ความสำคัญกับความสุขในการทำงานยังขาดหายไปนะครับแม้ว่าจะมองว่ามีความสุขก็ตามพนักงานมีส่วนสำคัญในการดำเนินธุรกิจ อย่างยั่งยืนนะครับ ดังนั้นผู้วิจัยจึงสนใจศึกษาเรื่องผลกระทบของสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยส่วนบุคคลที่ส่งผลต่อผลกระทบของสภาพแวดล้อมจากการทำงานต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน 2. เพื่อศึกษาผลกระทบที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในการทำงานต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน 3. เพื่อแนะนำการพัฒนาแนวทางการแก้ปัญหาสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับข้อที่ 1 ก็ทราบถึงปัจจัยส่วนบุคคลที่ส่งผลต่อผลกระทบของสภาพแวดล้อมจากการ ทำงานต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงานข้อที่ 2 ก็ทราบถึงผลกระทบ ที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในการทำงานต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน ได้แนวทางการพัฒนาแนวทางการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน กรอบแนวคิดการวิจัยนะครับตัวแปรต้นก็เป็น ปัจจัยลักษณะส่วนบุคคลได้แก่เพศอายุ ระดับการศึกษาระยะเวลาการทำงานตำแหน่งงานรายได้ต่อเดือน ส่วนตัวแปรตามก็ เป็น ปัจจัยสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับก็ได้แก่ผลกระทบการทำงานที่มีผลต่อผู้ปฏิบัติงาน ต่อมานะครับสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีผลต่อผู้ปฏิบัติงาน และสุขภาพจิตที่มีผลต่อผู้ปฏิบัติงาน วิธีดำเนินการวิจัยประชากรและกลุ่มตัวอย่างประชากรที่ใช้ในการวิจัยประชากรในกรุงเทพมหานครจำนวน5 ล้านนะครับ494,000 ล้านคนนะครับ กลุ่มตัวอย่างคือผู้ปฏิบัติงานสำนักงานนะครับใช้กลุ่มตัวอย่าง400คนนะครับ ก็โดยใช้สูตรของทาโร่ยามาเน่นะครับโดยวิธีการสุ่มตัวอย่างแบบง่าย เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับข้อหนึ่งก็ เป็นปัจจัยส่วนบุคคลนะครับเป็นคำถามปลายปิด แบบให้เลือกตอบ checklist นะครับได้แก่เพศอายุระดับการศึกษาระยะเวลาการทำงานตำแหน่งงานและรายได้ต่อเดือน 1.2 เป็นแบบสอบถามนะครับความคิดเห็นเกี่ยวกับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงาน เป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่า5ระดับนะครับ ข้อ 1.3 ก็เป็นข้อเสนอแนะ ผลการวิจัยนะครับ 1. ผลกระทบของสภาพแวดล้อมจากการทำงานที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้ปฏิบัติงานพบว่าด้านความมั่นคงปลอดภัยนะครับด้านโอกาสก้าวหน้าในการทำงานด้านองค์กรและการจัดการด้านคุณลักษณะเฉพาะของงานและด้านการติดต่อสื่อสาร มีความสัมพันธ์และผลกระทบเชิงบวกกับประสิทธิภาพการปฏิบัติงานโดยรวม ส่วนข้อที่2นะครับผลกระทบที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในการทำงานต่อสุขภาพจิตพบว่าสภาพแวดล้อมการทำงานมีความสัมพันธ์และผลกระทบเชิงบวกกับคุณภาพการปฏิบัติงานโดยรวม และข้อที่3นะครับ เพื่อแนะนำการพัฒนาแนวทางการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตพบว่าการอบรมให้ความรู้ด้านสุขภาพจิตการส่งเสริมการประเมินสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องและทั่วถึงการประชาสัมพันธ์ให้เกิดความเข้าใจต่อภาพลักษณ์เชิงบวก ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือผู้มีปัญหาทางสุขภาพจิต ต่อมาข้อเสนอแนะในการวิจัยนะครับก็ ด้านสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับเพื่อจัดทำแผนการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับองค์การ ด้านสุขภาพจิตสร้างและส่งเสริมแนวคิดเชิงบวกเกี่ยวกับสุขภาพจิตในองค์กรนะครับ ข้อต่อมาก็ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะสุขภาพจิตโดยการจัดโครงการฝึกอบรมและการพัฒนาบุคลากรให้ผู้ปฏิบัติงาน นะครับจัดการความเครียดที่เกี่ยวข้องกับงานได้ดีขึ้น นะครับกับผม ก็ขอจบการนำเสนอ นะครับงานวิจัยไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ